อันลวกหมี่ใส่ลูกชิ้นใส่ผักกาดขาว ใส่ไข่เด้อพี่น้องเด้อกินตอนเช้า สู่หลานสู่ลูกกิน มามา
น้ำมันล้นพี่น้องก็เลยใส่แนวนั้น
สบายดีพี่น้อง
น่าสบายดีพี่น้อง <laughs>
กินมีมีกินมีห่อนๆนำกันเด้อยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
สดมีฮ้อนๆตอนเช้า
มามามา เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคน
สบายดีพี่น้อง กินหมี่นำกันนะพี่น้องเด้อ
แม่หมอนลวกหมี่ใส่ลูกชิ้นใส่ผักกาดขาว ใส่ไข่
มันก็สองก็ได้
เอาสองนะสบายดีพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศมาเด้อ <laughs> มาสดมีนฮ้อนนำกันยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อน้องเล็กน้องเมื่อกี้สลีขี้มาเด้อล่ะเด้อมาสดฮ้อนๆน้ำเอ่ยเด้อยามมื้อเช้าเด้อ ลูกๆหลานๆเมิดทุกคนเนาะ มาสดมียามมื้อเช้ากินมีเนี่ยพี่น้องยามมื้อเช้า กินอาหารเบา อาหารญี่ปุ่นมื้อนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะ ที่อยู่ข้างๆแม่มอนข้างๆร้านคีนข้างๆลูกหมดทุกคน ขอบอกขอบใจทุกกำลังใจ ขอให้บุญค้ำบุญสู้อยู่ดีไม่แห้งเด้อหมดทุกผู้ทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ สุขกายสุขใจเด้อปีใหม่ปีเหมือน อากาศบดมาเนี่ย ครึ้มทุกคนสิตกพี่น้องเอ้ย บอกพี่บอกน้องเลยไหม ถึงเมื่อกันละ
อืม
ถึงเมื่อมันนี่บอก
อืม เอ้ยพี่น้องเอ้ย
บอกพี่บอกน้องนะ
เสด็จเมื่อบ้านได้ได้มื้อนี้ คิดฮอดลูกเลยเมื่อหาลูกเดี๋ยวก่อน
<laughs>
<laughs> ลาพี่ลาน้องเมื่อบ้านซะก่อนแหละ พังเบิ่ง สามสี่วันหรือสี่ห้าวันนี่แหละหรืออะไรล่ะ คันบ่ของบ่ค่าก็มาไวอยู่
ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเมียแหละพี่น้องเอ้ย อยากเมื่อแหละ แล้วก็เมื่อบอกว่าเอาหลานมาเด้อมาเอาหลานมานำบัดมาบอกเพิ่น
อืม
เฒ่าโชค ถือลูกชายเพิ่นเฒ่าโชค เฒ่าน้ำโชค
พอจะนอนเป็นตะเพงเป็นตะเพง คันมัน
มาแล้วเอามาอุ้มมานำ ท่านแม่เพิ่นบ่มาก็ให้เพิ่นอยู่ สิมาก็มาสุดแล้วแต่ใจ
อืม
คันว่ามีเวียกทั้งพุ่นก็ยากลูกก็เจ้าก็เอาลูกมา เออเพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่บ่ยากลูก
อืม
ลูกก็กำลังดื้อสองปีปลาย
สองปีหนึ่งเดือน
อืมสองปีหนึ่งเดือน
มานี่แห่งเดียวบ่จัก
มาปล่อยลินแถวเดินเนี่ย
โอ้มันแห้งมากแล้ว
เก่งเลยเหรอ
<laughs> ปล่อยลินแถวเดินบ้านเนี่ย
แห้งถือใจเพิ่นแล้ว
มันบ่เปื้อน นะหันอยู่แต่หน้าไห้แน่นา บ้านบ่มีหมองลินเฮือนติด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 กันพี่น้องเออเฮือนน่ะซุเพิ่นน่ะ แปะแปะแปะกันเลยเฮือนน่ะ บ่มีเดินบ้าน เฮือนติดกัน คันถือแบบไผไม่บ้านคือหมดเลย เฮือนใกล้กันน่ะ ใช้ค่าจุกัน เฮือนก็มีเห็ดแต่เฮือนสูงๆแหละป้องกันน้ำท่วมแถวน่ะ แต่เฮือนสูงๆเฮือนไผก็ได้ น้ำท่วมเด้ปีนี้ท่วมหมดบ่พี่เกณฑ์
รวมซ้ำปีกายนี่แหละ
เฮ็ดหน้าปากนะ เฮือนน่ะ
สองปีซ้อนแหละน้ำรวมเลย
จะหาหมดแล้วหาน้ำแม่นบ่
อืม
บ่เหลือเลยหาน้ำเนาะ ก็เห็นถ่ายหน่อยถ่ายรูปลงเพจกับมันเออเลิกเปิดขี่เฮือ
อืม
จะเหิงล่ะ
ขี่เฮือไปเบิ่งอันหน้าทงว่าซั่น น้ำท่วมหน้าทง ไปเฮ็ดนาส่ง
หาคนเฮ็ดเนาะ
คนเฮ็ดบ่
สิมีไผเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฟังปีสิมาแล้วเฮาแล้วสิเฮ็ดไป
ถ้าหน้าน้ำท่วมแล้วบ่เฮ็ดนาปีเฮ็ดนาแล้งเอ้า
เออน่าแรงเอาเนี่ย
อืม
อืม อิ่มเลยแต่พี่น้องกับบ้านเนี่ย
เอาอีกบ่
บ่พอแล้ว
อันนั้น
กินอาหารเบามื้อนี้
เฮ็ดนาแล้งเฮ็ดนาปีมันยากนาแล้งเอา เอาอีกจะไม่ขิง
อืม
เอานั่นไปกินจะไปจัดไป นั่งเผาเป็นบ่ เขายังบอกเลย เจ้า ไปช่วย
<laughs> ทำได้ <laughs> โย กินคือกินปกติอยู่แล้วเลย
แล้วเผาไปใส่คอยขึ้นคอยไป ยันบ่ทันยันบ่อีก กินลมผีลมหนองไปน้ำเป็นหยัง
ก็ที่ลมนะได้เลยนะที่ลม
มันแซ่บ
อืม เจ้าก็ สดใจสดใจนะน่า
มันแซ่บมันแซ่บจ้ะลวกหมี่
เจ้าก็กินน้อยกว่าเฮาอีกแล้วนะเฮ้ยเอาใส่ลายมันน่ะ
แล้วเขาก็กินกินเทื่อละน้อยมันสิกินหลาย กินหลายกินบ่เบิดมันก็เป็นขี้เงื่อน
โย่ ให้จักช่องถ้วยน่ะ
กินเทื่อละน้อย
อ๋อ กล้องก็แจ้งว่าหรือบ่แจ้ง โอ้ แจ่มอยู่ดู ท้องฟ้าแจ่มใสเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
อะไรเจ็ดนาที
ยังบ่ทันได้ถ่ายข้างนอก
บรรยากาศข้างนอกซะก่อนตั้ง ตั้งโลดเว้ย โอ้ยขึมฝนจะตกแล้วมั้ยนะ
อืม
มีแล้วบ่มันตกนะ
อืม
นี่มีบ่มันตกแล้ว
รถโดยสารมันมีจักโมงบ่แม่
โอ้แล้วล่ะรถปักเซ่แล้วเมื่อ
คืออาเดี๋ยวนี้ก็ได้บ่
บ่เลี้ยวบริษัทนั่นนี่ได้รถปักเซ่เข้ามาแต่เวียงเขาลงผุดเลยได้ เราออกเซ็นรักษาสิบหาเลยได้
อืมออกไปลัดอยู่พุ่น
อืมเวลาจนทั้งแบงปิ้งไก่ อืมกันมาเพชรสองหมาก หูดับ
จักก่อนเราถือมากบ่เพชร
อ้าวจะเพชรอะไร
ก็สามสองสามหมากแล้วยังบ่ทันมีหมากเพชร
หูดับมิงๆพี่น้องเอ้ย เพชรใส่เพชรว่ะ คิดว่าพริกอ่อน เขามาเพชร
พริกแก่
เป็นขึ้นไวอ่อนนะคะ ประกัดนี่ยาวๆ
นี่ครับ เอาคลิปนี้คิงกันลาไปก่อนพี่น้องเด้อโดยกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องน้ำคิงแง่หมอพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
คลิปนี้กลายเป็นมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิง ยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ
บา
บ๊าย
าย
ย
บาย